แต่นะพวกนี้มันตายหมดแล้วเพื่อน ใช่แล้วมันตายหมดแล้ว พวกเราไม่ยอมแกหรอกนะทุกคนไปหน้า อันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่รู้อ้อใช่แล้วพวกเราไม่ยอมแล้วนะ ไม่ยอมจริงด้วย เฮ้ยนี่ฉันตื่นมาได้ไงเนี่ย แกโดนยาสลบไงล่ะโอ้ยิงด้วยฮะ ยิง ไป เอือเฮ้ยหัวหน้า ยิงมันอีว้า
เพื่อน วันนี้จะไปแคมป์ไอ้ตั้งแคมปิ้งไหม
อู้น่าไปจังเลย แต่ว่าฉันได้ยินเสียงอะไรมาจากตรงนู้นนะ Holy shit เดี๋ยวมาตัวอะไรน่ะอู้พูดฉันก็คือพวกทหารเนี่ยฉันจะมาฆ่าแก อะไร ฉันไม่ใช่ทหารด้วยแก บอกมาเดี๋ยวนี้แกคือทหารด้วยอะไร G G G X D เอาล่ะนะ ตอนนี้เราสามารถฆ่าได้แล้ว แล้วเพื่อนเราก็ตายด้วย น่าจะเป็นการขับเผาศพแล้วสินะ นี่ไม้เผาศพ
หัวหน้า ว่า
เฮ้ยเพื่อนเอ้ยเอออะไรเหรอ ทหารหน่วยที่สามเออเออ <gasps> นั่นมันตัวอะไรวะนั่นน่ะเอ้อฮู้น้องยิงมัน
ไอ้ครับหัวหน้า
นี่เอาปืนไป
อู้ปืนมีสีด้วยแฮะ จะตายแน่ ตายแล้วครับหัวหน้า
โอ้ตายหาอะไรเนี่ย มันยังไม่ตายเลยอะไรเนี่ยเฮ้ยแก แกตายแน่เฮ้ยฉันตายเพราะอะไร แกเอาปืนลูกโม่ฉันไป แค่ลูกโม่เออ เฮ้ยแกทำเพื่อนฉัน
ใช่แกทำเพื่อนฉัน
รู้ไหมใครทำเพื่อนฉันมันจะมี
อะไร
พี่เบิ้มยังไงล่ะ
พี่เบิ้มจัดการเลยครับ
เออ เว้ย เพื่อนมันเห็นเจ็บ
โอ้ว้าวว้าวอะไรวะนั่นน่ะ
ต้องกลัวเพื่อนเขาโพดแมนฉันมาช่วยแกแล้ว เออ นี่นะนี่นะ อืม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 ตาย